สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนการก๊อปคอเสื้อนะคะ ว่าก๊อปแบบไหนให้มันพอดีว่าใกล้เคียงกับแบบที่เขาให้มานะคะอันดับแรกนะคะ เราก็มี pattern ที่เราสร้างเสร็จแล้วนะคะ การที่เราจะทำคอกลมอย่างนี้ได้อะเราต้องปิดคอมันก่อนนะคะ จากเส้นนี้ปิดอยู่ที่1เซนค่ะ ปิด1เซนก่อนนะคะ นี่จากเส้นคอเนี่ยค่ะ ขีดมาที่ตรงจุดอกนี่ ขีดเส้นนี้มาก่อนนะคะเขาเรียกว่าตรงนี้มันเป็นอกสูงที่เราร้อยนี่ไว้อะหลังจากนั้นเมื่อเราได้เส้นนี้แล้วนะคะ เราอ้อยขอใช้ไอ้นี้ก่อนนะเดี๋ยว กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเลอะสิเดี๋ยวนะเดี๋ยวอ้อยจะไอ้นี่ให้ดูนะนี่ใช้ปากกาก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาผ้ามาทาบอยู่กลัวมันเปื้อนเขาดิ1เซนนะคะทุกคน1เซนนะจ๊ะปิดคอค่ะอันนี้เราเรียกว่าปิดนะคะ ปิด1เซนนะคะ อ่ะปิดเดี๋ยวอ้อยลองปิดให้ดูก่อนนะเดี๋ยวอ้อยมาขีดให้ดูอีกทีนะคะ ปิดนะนี่ให้ดูนี่ให้รู้ว่ามันปิดคอก่อนค่ะ1เซนนะคะอะไรที่เป็นคอกลมคอแหลมคออะไรเนี่ยคือต้องมีการปิดคอนะคะเพื่อให้เสื้อมันคอไม่บานนั่นเอง นี่นะคะหลังจากนั้นเราก็อ่ะ อ้อยใช้อันเดียวก่อนนะเดี๋ยวอ้อยจะเปิดไอ้ขีดชัดๆให้ดูนะคะเมื่อเราได้ตามนี้แล้วนะคะเราก็ใช้เนี่ยค่ะ ใช้คอเนี่ยค่ะที่เราปิดคอแล้วนะเราเอามาวางทาบเลยค่ะจับจุดไหล่ให้ตรงกันนะคะแต่สำหรับใครที่ไม่มีตัวอย่างมาขนาดนี้ก็อย่างที่บอกเราวัดกะกะเอาค่ะว่าจากหุ่นน่ะเราวัดมา ว่ามันจะลงกี่เซนนะคะก็วัดเอาแบบนี้ได้นะแต่นี่อ้อยจะมาสอนการก๊อปนะ วางค่ะจับไหล่ให้ชนกันนะคะและวางสันทบตรงหน้านี่ให้ดีค่ะเราก็วางมาเนี่ยค่ะวางมาที่แพทเทิร์นเนี่ยเลย อ่ะวางกลางหน้าให้มันตรงกับกระดาษก่อนนะคะเนี่ยตรงทบเนี่ยหลังจากนั้นเราก็ใช้ดินสอวาดค่ะ วาดนะคะ วาดก็จะได้เป็นโครงร่างแบบนี้ ได้เป็นโครงร่างแบบนี้นะคะตรงนี้เราอ้อยทำแบบนี้แล้วนะหลังจากนั้นเราจะมาทำชิ้นหลังกันค่ะเราก็เอาคอหลังทำเหมือนกันนะคะ เราก็เอาคอหลังทำเหมือนกัน ก็วาดไป ก็จับเหมือนกันจับไหล่ชนแล้วก็วาดคอหลังเนี่ยจับกลางหลังเนี่ยให้มันตรงกันอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยนะคะ เราก็ก๊อปไปเงี้ยเนี่ยคือการก๊อปคอค่ะก๊อปแบบนี้ง่ายนะคะเพราะว่าถ้าเป็นพวกเสื้อที่เป็นพวกคอแบบเนี้ยที่ไม่ใช่ปกอ่ะถ้าการก๊อปปกเนี่ยจะยิ่งยากกว่านี้อีกนะ นี่อันนี้ง่ายแล้วค่ะ เดี๋ยวจะนี่ไงตามแบบนี้นะคะเราก็ทำล่างๆค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาวัดเช็คให้มันใกล้เคียงนี่นะคะพอแล้วนะคะตัวนี้เราอย่าไปยุ่งเขามากเขาสีขาวหรือเขาเปื้อน หลังจากนั้นเดี๋ยวอ้อยจะขี้ตรงนี้ให้ดูนะคะเดี๋ยวอธิบายตรงนี้อีกนิดนึงนะตามอยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะดูแบบเข้าใจนะอย่าใจร้อนนะคะกว่าจะเก่งเนี่ย ต้องดูให้เข้าใจถ้าเราเข้าใจเลยทีเนี้ยทำอะไรมันก็เข้าใจหมดนะคะถ้าไม่เข้าใจนะ ทำอะไรก็งงไปหมดแหละ อ่ะทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะมาสอนนี่อีกทีนะอย่างที่บอกว่าจุดเนี้ย เนี่ยอันนี้เขาเรียกเวลาเราวัดไปเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าไอเนี่ยตรงเนี้ยจากเส้นคอน่ะวัดไปที่จุดอกนี่ หลังจากนั้นเราก็วัดเข้ามาค่ะวัดเข้ามาทางคอนะคะ1เซน1เซนแล้วก็ขีดเฉียงไปที่จุดอกนี่เหมือนกัน หลังจากนั้น เราก็ปิดมันค่ะปิดเลยนะคะ ปิด1เซนค่ะเขาเรียกว่าปิดคอนะคะแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ ปิดมันค่ะปิดอย่างนี้เลยก็ได้นะจะได้ไม่หนา เราก็ดูโครงร่างของที่เราก๊อปคอเมื่อกี้เนี้ยเราก็ดูว่ามันประมาณอยู่ที่เท่าไหร่เอาเลยอ้อยใช้นี่ก่อน อ้อยใช้ดินสอก่อนนะคะเราก็ใช้โค้งไปเนี่ยค่ะ ใช้โค้งไปอย่างนี้ก่อนนะ นี่นะคะใช้โค้งหลังจากนั้นเราก็ดูว่าชิ้นหลังเนี่ยเราก็มาวางเทียบนะคะโดยที่เอาจุดไหล่เนี่ยให้ตรงกันค่ะ ให้ตรงกันนะคะหลังจากนั้นเราก็ติ๊กตรงจุดนี้ค่ะ นี่ให้ตรงกันแล้วเราก็ค่อยวาดคอหลังใหม่เพราะว่าที่เราก๊อปมาน่ะมันยังไม่ตรงอะค่ะเราต้องมาทำนี่นะคะ นี่ค่ะเราก็วัดมันไปอย่างนี้นะคะ นี่จ้าก็จะได้แบบนี้นะคะทีนี้เราจะมาวัดคอซิว่าข้างหน้าน่ะที่เราวัดไว้อะมันได้13ที่เราวัดไว้มันอยู่ไหนอะ ใครไม่เข้าใจดูคลิปที่ว่าอ้อยสอนการวัดตัวนะว่าอ้อยจดรายละเอียดอยู่ที่อันนั้นนะคะอ้อยจะไม่หยิบผ้าเข้ามาแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวมันมาเปื้อนเมจิเขาอะ13 นิ้วครึ่งนะคะเราวัดก่อนนะคะ13 นิ้วครึ่งครึ่งของ13 นิ้วครึ่งก็คือ6 นิ้ว 1 กระเบียดนั่นเองนะคะนี่เพราะว่าเราวัดแค่เท่าเดียวเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราวัดไว้อะเราวัดไว้ แบบคอเต็มไงอ่ะดูซิว่ามันได้ประมาณนี้ไหม โอ้โห ได้6 นิ้ว เกือบ6 นิ้วครึ่งอ่ะมันเกินไปนิดหนึ่งนะคะเกินไปนิดหนึ่งนะไม่เป็นไรนะเกินไปนิดหนึ่งเดี๋ยวมันเกินไปนิดหนึ่งอะไรพอดีเลยเพราะว่าอะไรที่มันเป็นคอแบบเนี้ยตรงเนี้ยเรากินไหล่เขาได้นิดหนึ่งค่ะเดี๋ยวอ้อยกินไหล่นะคะเพราะว่าอะไรที่เป็นคอกลมคอแหลมอะไรเนี่ยช่วงเนี้ยเวลาเรา ไอ้เนี่ยเราต้องกดไหล่เขานิดหนึ่งเพื่อให้คอมันไม่เปิดนะคะช่วงนี้นะคะเอากดลงที่ประมาณ 0.3 ค่ะ อ้อยจะกดอยู่ที่ประมาณ 0.3 นะคะ ทีนี้เราได้แล้วเหมือนกับว่าเราจะได้ตามรูปคอของเราที่ต้องการแล้วเพราะฉะนั้นอ้อยจะลงเมจิให้ทุกคนดูเลยนะคะ นี่ค่ะก็ลงเมจิเลยนะคะ ค่ะในที่สุดเสื้อตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะหลังจากที่เราทำทั้ง ทั้งการวัดไซส์แล้วก็การก๊อปคอนะคะสิ่งที่อ้อยจะอีกนิดนึงนะคะ ตรงเนี้ยเวลาเราก๊อปคอหลังออกมาแล้วน่ะ ถ้ามันมองดูตรงเนี้ยมันลึกไปแล้วเราไม่ชอบอ่ะ อย่างถ้าเขามีแบบมานะคะ อย่างที่เขามีแบบมาเงี้ย มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเขามีแบบมามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะวางเนี่ยตรงนี้อีกทีได้นะคะ หลังจากที่เราก๊อปจากตรงนี้แล้ว อย่างที่อ้อยสอนไปว่าก๊อปตรงช่วงคอแล้วนะคะ เราก็มาดูค่ะว่าช่วงเนี้ยช่วงตรงยาวหลังเนี่ยตรงข้างหลังมันเนี่ย มันจะตกอยู่ที่เท่าไหร่อย่างที่อ้อยเนี่ยก็ขีดมาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ก็คือเอานี่มันก็จะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วค่ะ นี่เราก็สามารถที่จะขีดแต่งมันได้นะ คือไม่ต้องให้มันโค้งลงก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครชอบโค้งลงก็ได้ค่ะ ส่วนสำหรับตรงนี้เวลาวัดก็ออกมาเท่ากันนะคะ เราก็ทำแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำเนี่ยเอาเส้นบนก็ได้ค่ะ หรือใครจะเอาเส้นล่างก็ได้สำหรับแบบเสื้อตัวนี้ถ้าใครไม่มีตัวอย่างแบบนี้ อย่างใครดูคลิปอ้อยนะคะ อย่างคอตัวนี้นะคะ คอตัวนี้นะ คอจากคอนะเส้นคอนะวัดลงมา5เซนค่ะ แล้วจากคอสูงเนี่ยวัดออกไป6เซนค่ะ แล้วเราก็โค้งมา เราก็จะได้รอบคออยู่ที่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ตรงคอหลังเนี่ยลงจากเส้นคอตรงนี้นะคะนี่ลงมาเนี่ยนะเนี่ยตรงเนี้ยคอเนี่ยตรงคอหลังเนี่ยวัดลงมาประมาณ2เซนค่ะ วัดลงมาประมาณ2เซนนะคะ2เซนครึ่งค่ะ วัดลงมาประมาณ2เซนครึ่งนะคะ แล้วเราก็โค้งมาเหมือนเนี้ยค่ะ แล้วรอบคอตัวเนี้ยเวลาวัดออกมาแล้วน่ะมันจะสวมหัวลงค่ะเนี่ยสำหรับตัวนี้นะคะ จากตัวอย่างอ่ะเขามีกระดุมแต่ว่าเจ้าของเขาไม่เอาเป็นกระดุมนะคะ เป็นซิปนะคะ เวลาถ้าเกิดว่าเสื้อตัวนี้มันสวมคอลงแล้วนะคะ เราสามารถที่จะใส่ซิปแบบนี้ได้ค่ะ เอาหัวมันไว้ข้างล่างนะคะ เนี่ยเราก็ใส่ซิปอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ ตรงเนี้ยเราก็ คือเย็บติดมันไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็ใส่ซิปแค่ช่วงนี้ค่ะ เพื่อให้มันเลยเส้นอกขึ้นมาเนี่ยใส่ซิปนะคะ เวลาเราสวมมันจะได้ง่ายนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ มันเหมือนกับว่าหัวเราสวมลงอยู่แล้วค่ะ เราเอาหัวซิปไว้ข้างล่างก็ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะ เมื่อทำออกมาแล้วอย่างที่บอกว่าตัวนี้อ้อยจะทำเป็นแม่แบบค่ะ เอาไว้ทำขายด้วยนะคะ ใครสนใจก็สั่งกับอ้อยได้นะคะ ก็มีไซส์อก 40 ที่เสร็จแล้วนะ ก็คือไซส์อกเนี้ยสำหรับคนที่อก 36 หรือ 38 ใส่ได้ค่ะ ไซส์นี้นะคะ แล้วก็ ไซส์นี้ก็คือที่อ้อยทำอยู่ก็คืออก 40 เอว 37 แล้วก็สะโพก 43 นะคะ ก็คือถ้าคนอก 36 หรือ 38นะใส่ไซส์นี้ได้ค่ะ แต่ถ้าใครไซส์ใหญ่มากกว่านั้น ก็สั่งมาได้ค่ะ ตามแบบนี้นะคะ นี่ตัวนี้ที่อ้อยจะส่งให้ลูกค้าก็คือเป็นไซส์ที่อ้อยก๊อปออกมาแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าตอนเราทำน่ะ ตอนเราทำอ่ะมันโป่งๆค่ะถ้ากลัวว่าเขาวางไม่เป็นหรืออะไรนะอ้อยก็วางแล้วนะคะวางแล้วก็วัดออกมาเช็คออกมาแล้วค่ะว่ามันเท่าตามแบบนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะมีชิ้นหน้าชิ้นหลังให้ ในชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ หลังจากนั้น ก็มีแขนค่ะมีแขนแล้วก็มีสาบแบบนี้นะคะก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะแบบนี้นะคะใครสนใจก็ทักมาที่อ้อยได้นะคะอย่างไซส์ที่อ้อยทำตัวนี้ก็คือเป็นไซส์ L ค่ะอก40นะคะถ้าเกิดว่าใครไซส์อะไรก็สั่งมาได้ค่ะใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ก็หวังว่าการจัดทำคลิปของอ้อยจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจทางด้านงานตัดเย็บนะคะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอ้อยด้วยนะคะและทุกคนถ้าดูแล้วไม่เข้าใจหรืออะไรก็คอมเมนต์ใต้ช่องได้ค่ะก็ทุกคนดูเงียบมากเลยอ่ะความจริงอ้อยอยากให้มีการมาเม้นต์มาแบ่งปันแบบมาบอกความรู้สึกได้นะคะว่าเป็นยังไงเพราะว่าช่องมันจะได้ไม่เงียบเกินไปนะคะค่ะดูแล้วเป็นยังไงก็ฝากติดชมได้ใต้ช่องนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ